วันนี้ฉันจะมารีวิวรสช็อกโกแลต
อะไรรสช็อกโกแลต สะ สกอต คิด
กดคิด
รสช็อกโกแลตมาแล้วครับ
คิดสิ คิดสิ
อ่าโอเค เอามาครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ลองเชื่อ
กินทุกวันเลยครับช่วงนี้ มันไม่คาวหรอ มันเป็นยังไง มันรสยังไง มันคาวไหม รู้จักคำว่าคาวไหม
ไม่ รสนี้อันนี้
อร่อยเหรอ รส
รสอันนี้
รสช็อกโกแลตเหรอ อื
อืมอืม
ม แม่แม่ชิมแม่ว่ามันคาวคาว คาวซุปไก่ เอาไหม เอาไหนนะ เอา ท่านจะกินหมดแล้วเหรอ
ไม่หมดหรอก
อุ้ยใกล้หมดแล้ว โอ้โห
กินไหม
เออให้ให้น้องเปากินหน่อยเลยดูสิ อือหือ อุ้ย ไม่กินเก่งจังเลย โอ้โห อร่อยมากเลยนี่พี่ติ๋มว้ายเรียน พี่ติ๋มพี่ตอม อยากกินด้วยทำยังไงดีทำยังไงดี โอ้โห
อยู่ในตู้เย็น
อยู่ในตู้เย็น
ไปเอาเองเดี๋ยวไปเอา
โอ โอเคเอาบ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนๆกันบ๊ายบายไปแล้วนะคะ I love you ยังไง I love you ยังไง I love love you อ่ะชี้ชี้มานะกล้อง อ่าได้แล้วครับอ่าได้อ่าโอเค อ่า I love you โอ้ทำไมมันนานจังเลย I love you อ่าเอาเอามือนี้มือนี้มือขวา I love you ได้ไหม โอ้ไม่ได้สิอ่าเอาเอาทางนี้ดีกว่าเอาทางนี้มือเดียว เย่เอาบ๊ายบายสวัสดีครับเอาส่งจูบ ส่งจูบบ๊ายบาย